โอ้ ขอบคุณครับ เคาะจอเคาะใจให้หน่อยนะ หัวสตรอเบอรี่ หัวสตรอเบอรี่ตีกอล์ฟ ครั้งที่แล้วเล่นมาริโอ ไอหัวเหลี่ยม อันนี้เป็นหัว ไอหัวกลม ได้จัดให้ คอยดูดีๆอันดับหนึ่งต้องมี ยังไง นักกอล์ฟมืออาชีพ